ไปหลักกิโลมา มาฝันเห็นหลักกิโลมาหา
อ๋อ อ่า
แกก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่แกก็คือมาเล่าให้ฟังว่า ไปวิ่งมาแล้วเขามาพูดให้ฟังว่า เอ่อ มีคนถูกรถเฉี่ยวเนาะ คนท้อง
อืม
อายุ สิบเก้า ปี
อืม
แล้วก็ตายวันที่ สิบเก้า
อืม
ฝาโลง สิบเก้า บ้านเลขที่ หนึ่งเก้า
เออ
ตาย สิบเก้านาฬิกา มันตรงหมดเลย แล้วก็แกไป แกก็เล่าให้เพื่อนแก สองสาม คนฟังก็ถูกหมดทุกคน
โอ
อืม้
เขาเฮงมาก ๆ ก็ยอมรับเรารู้ทีหลัง
สมพ่อเพิ่นถือนำเขา ถือนำเขาห้าสิบบาท
ครับ แต่เรา
โอ้ย
ผมผมถูก เก้าสองเพราะว่าเลขมัน
บ่
ผมคิดว่าเลขมัน มัน เลขมันดัง ๆ สองแปด เนาะ เลข เนาะ เลข เลข เอ่อ นี่เนาะ มันก็จะต้องเป็นเลขอั้น มันก็จะเป็นขึ้นไม่ขึ้นลงแต้ม ก็คือแค่ ก็ผมก็ซื้อ
แต่ได้ยินข่าวว่าพี่ถูกเลยห้าสิบบาท
ก็ถูก ส ก็ โอ๊ย ถูก สอง นิดหน่อย สองเก้า ก็คือกันไว้ เพราะว่าเลขมัน เลขดัง ๆ มาเนี่ย ถ้ามันไม่ออกเลย มันก็จะต้องเลื่อนไปหลักหนึ่ง แต้มหนึ่ง แค่นั้นเอง ก็กันไว้
อืม แล้วสำหรับงวดนี้ล่ะ
งวดนี้มัน มันก็ อืม สำหรับเราคิดว่ามัน งวดหน้าต้องดูว่าเลขตัวไหนมันดัง
อ่า
ใช่ เราก็ต้องเอาใกล้เคียงของมัน
งวดนี้ดิ
ก็นี่แหละ งวดนี้แหละ
ไม่ไม่งวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ก่อนที่จะเนี่ย
งวดนี้แหละ อืม ครับ
พี่เป็นหนักตัวไหน
หนักตัวไหน ก็หนักเลข เอ่อ ตัวที่เขาอั้นมันก็เลยไม่ออก
ไปไปหนักตัวไหนเลขที่เขาอ่าน
สองแปด
ก็เลขอั้นแกไม่ชอบอยู่แล้วแก
เป็นหนักสองแปด
ใช่
เลยซื้อสองเก้า
ไปไปไป
มันจ่าย มันจ่ายครึ่งเดียว
ไปไปหนักสองแปดอยู่แต่ว่าเลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
ใช่ กันไว้ สองเก้าเก้าสอง
ก็เลยซื้อกันไว้
ครับ ก็ยังได้อยู่ ก็ยังดีได้ ได้ทุนได้กำไรนิดหน่อย
แต่ว่าไอ้ไอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ไม่ได้ไปซื้อกับเขา
เพราะไม่รู้ ก ตรงนี้เลย เขามาเล่าตอนหวยออกแล้ว
อืมถ้ารู้แสดงว่าได้
แต่เสียดาย ได้ เพราะว่าคนท้องมันจะเฮี้ยนอยู่แล้ว
อ่า
เลขคนตายท้องกลมมันจะเฮี้ยน
แล้วรู้ไหมว่าไอ้ข่าวคนท้องนี่มันมาจากไหน
อยู่ใน YouTube บ่
ไม่ ไม่รู้ แต่เขาว่าลง
ไม่รู้
เห็นเขาลงยูทูบกัน เรา เราไม่รู้เนาะ เพราะเราก็ไม่
อืม
ไอ้ เราก็แบบ คือส่วนมากเอาตามฝันตัวเองเนาะ
อ่า
ก็ มันก็ ก็ ก็ฝันใกล้เคียง แต่วันนั้นน่ะนะ มีคนมาซื้อไก่ผมน่ะ
อ่า
น้องคนนั้น ม มาจากกรุงเทพ เราก็ ปกติเขาอะจะมาเอาไก่ สอง ตัว
อ่า
เราก็คิดอยู่ คิดอยู่บางคนที่ชอบหวย เราก็แปลนะว่าไก่ สอง ตัวเนี่ยมันก็ เก้าสอง พอมาถึงตอนบ่าย สอง เขาเอา เขาเอาไปตัวเดียว
ก็สิมีโชคนี่จะมัน
อ่า
เขามาเอาไปตัวหนึ่ง โอ๊ย
ดีแล้ว
ก็ช่างมันเถอะบ่าย สอง เราซื้อไม่ทันหรอก แล้วอยู่ดี
อ่า
ๆ ก็ พี่ผมมีหมอนข้างมาฝาก ให้หมอนข้างมา สอง อัน
อ่า
เออ มาเอาไก่แล้วก็ให้หมอนข้าง สอง อัน เอ๊ะ มัน เก้าสอง บ่ เอาไก่ไปตัวเดียว ทีนี้ว่าจะเอา สอง ตัว ตัวเดียว
อ๋อ
เก้าหนึ่ง เก้าสอง ก็คิด โอ๊ย มันตรงกับเลขดังก็เลยเอาไว้นั่นแหละ
อ๋อ
ก็เลยเอาไว้แค่อันนี้แหละ
อืม
ห้าสิบ บาท ก็คิดว่า เออ เราซื้อแล้ว เออ ๆ ก็แล้ว ๆไป
แล้ววันนี้ขี่รถอะไรมา
คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ อันนี้ วันนี้กลัวคนเยอะ มอเตอร์ไซค์มา ไป ขี่รถชนแล้วออกเลย
ไอ้ไอ้ไอ้งวดนะวันที่ผมไม่ได้มาเนี่ยพี่บอกเลขอะไรกับชัดชัย
วันไหน
วันที่พากันคุยวันนั้นวันที่ผมไม่ได้มา
เราก็เลขเอ่อเลขตามที่ว่าเราก็เลขใกล้เคียงเนาะ
อืม
เลขหลักห้าแต่ไม่มางวดนี้มันก็มันมันไม่มาห้าเนาะแต่มาไปออกหลักหน้าหมดเลย
ไอ้ไอ้หลักห้านี่เอามาจากฝาโลงด้วยหรือเปล่า
ใช่เลขฝาฝาโลงฝาโลงแถวบ้าน
ฝาโลงแถวบ้าน
ก็ความบังเอิญเนาะมันมันมีห้ามาเยอะแล้วก็ต้องอิงตามความเนี่ย แต่ถ้าถ้าย้อนย้อนเสียดายวันนั้นที่เราไม่ได้ย้อนงวดก่อนที่ออกห้าสามจำได้ไหม
อ่า
บ้านหลังนั้นที่ว่าไม่มีว่าที่ใช่ไหมที่ว่าขึ้นบ้านใหม่นะ
อ่า
ที่เก่าก็ห้าสาม
โอ้โหนะ
เรากลับไปเสียดายมากแล้วเราวันนั้นผมก็ได้อยู่ที่บอกห้าสองห้าสามก็ก็ยังได้อยู่
อ่า
หกสามห้าที่บอกมาทะเบียนรถเนาะรถเก๋งนะ
อ่า อ่า
เสียดาย แต่วันนี้ก็ยังไม่ถึงว่าเราก็ดูเป็นพิจารณาไปเรื่อยเนาะ
ครับ
มันก็ต้องมันก็ต้องมีว่ามีอีกหลายวันเนาะ ความบังเอิญมันก็จะเกิดขึ้นได้คนเราถ้ามีโชคนะครับ
อืม อืม
งวดนี้ยังไม่มี sixth sense อะไรมั่ง
วันนี้นี้ยังเพราะว่ามัน มันมันยังเนาะมันมันจะไม่มาเลยนะ ถ้ารอมีฝันรอวันดีๆวันพระหรือว่าวันที่ดวงไปเจอความบังเอิญนั่นนี่มาตรงกันอะไรหรือยังไงมันมันมาต้องปั๊บนี่มันก็ มันก็จะพอมีแนวทาง
ไม่ชอบเลยเหรอ
อืม
แต่ตอนนี้มีมีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาเคยเขาเคยทำ หวยให้เป็นเป็นเอ่อเรียกรางวัลได้อะไรเงี้ย
อ่า
เออเขาเขาก็ให้มาถูกๆอยู่เดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวจะจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะ
ใกล้วันค่อยบอก
ครับเพราะว่าคนนี้เขาให้หวยมาแม่นเขาไม่ซื้อหวยแต่เขาเขาเออเขามีสูตรของเขาเนาะ
มีสูตร
ใช่เขาให้มาหกตัวเจ็ดตัวนี้เข้าของเขา
อืม
เมื่อกี้เขาก็ได้มาเก้าเก้าเก้าหนึ่ง แต่เราก็คือไม่ได้คุยเพื่อนนานแล้วเพื่อนเขาอยู่กรุงเทพเนาะเพิ่งได้มาคุยกันอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละเดี๋ยวรอรอใกล้ๆวันเราจะจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม แต่วันเนี้ย
ขี่รถชนแล้วออกเลย
ไอ้ไอ้ไอ้งวดนะวันที่ผมไม่ได้มาเนี่ยพี่บอกเลขอะไรกับชัดชัย
วันไหน
วันที่พากันคุยวันนั้นวันที่ผมไม่ได้มา
เราก็เลขเอ่อเลขตามที่ว่าเราก็เลขใกล้เคียงเนาะ เลขหลักห้าแต่ไม่มางวดนี้มันก็มันมันไม่มาห้าเนาะแต่มาไปออกหลักหน้าหมดเลย
อืม ไอ้ไอ้หลักห้านี่เอามาจากฝาโลงด้วยหรือเปล่า
ใช่เลขฝาฝาโลงฝาโลงแถวบ้าน
ฝาโลงแถวบ้าน
ก็ความบังเอิญเนาะมันมันมีห้ามาเยอะแล้วก็ต้องอิงตามความเนี่ย แต่ถ้าถ้าย้อนย้อนเสียดายวันนั้นที่เราไม่ได้ย้อนงวดก่อนที่ออกห้าสามจำได้ไหม
อ่า
บ้านหลังนั้นที่ว่าไม่มีว่าที่ใช่ไหมที่ว่าขึ้นบ้านใหม่นะ
อ่า
ที่เก่าก็ห้าสาม
โอ้โหนะ
เรากลับไปเสียดายมากแล้วเราวันนั้นผมก็ได้อยู่ที่บอกห้าสองห้าสามก็ก็ยังได้อยู่
อ่า
หกสามห้าที่บอกมาทะเบียนรถเนาะรถเก๋งนะ
อ่า อ่า
เสียดาย แต่วันนี้ก็ยังไม่ถึงวัน แล้วก็ดูเป็นพิจารณาไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
มันก็ต้อง ต้อง มันก็ต้องมีว่ามีอีกหลายวันเนาะ ความบังเอิญมันก็จะเกิดขึ้นได้คนเราถ้ามีโชคนะครับ
อืม อืม
งวดนี้ยังไม่มี sixth sense อะไรมั่ง
วันนี้นี่ยัง เพราะว่ามัน มัน มันยังเนาะ มัน มันจะไม่มาเลยนะ ถ้ารอมีฝันรอวันดีๆ วันพระหรือว่าวันที่ดวงไปเจอความบังเอิญนั่นนี่ มาตรงกันอะไรหรือยังไง มัน มันมาต้องปั๊บนี่มันก็ มันก็จะพอมีแนวทาง
ไม่ชอบเลยเหรอ
อ่า
แต่ตอนนี้มี มีเพื่อนคนหนึ่งนะ เขาเคย เขาเคยทำ เอ่อ หวยให้เป็น เป็น เอ่อ เลขกำลังวันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอ่อ เขา เขาก็ให้มาถูกๆอยู่เดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวจะ จะบอกอีกทีหนึ่งเนาะ
แล้ววันค่อยบอก
ครับ เพราะว่าคนนี้เขาให้หวยมาแม่น เขาไม่ซื้อหวย แต่เขา เขา เอ่อ เขามีสูตรของเขาเนาะ
มีสูตร
ใช่ เขาให้มาหกตัว เจ็ดตัวนี้ เข้าของเขา
อืม
เมื่อกี้เขาก็ได้มา เก้า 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 หนึ่ง แต่เราก็คือไม่ได้คุยเพื่อนนานแล้ว เพื่อนเขาอยู่กรุงเทพเนาะ เพิ่งได้มาคุยกันอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ เดี๋ยวรอ รอใกล้ๆวันเราจะ จะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ไปหลักกิโลมา
แต่วันนี้
มาฝันเห็นหลักกิโลมาหา
อ๋อ อ่า
แกก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่แกก็คือมาเล่าให้ฟังว่า ไปวิ่งมาแล้วเขามาพูดให้ฟังว่า เอ่อ มีคนถูกรถเฉี่ยวเนาะ คนท้อง
อืม
อายุ สิบเก้า ปี แล้วก็ตายวันที่ สิบเก้า ฝาโลง สิบเก้า บ้านเลขที่ หนึ่งเก้า ตาย สิบเก้านาฬิกา มันตรงหมดเลย แล้วก็แกไป แกก็เล่าให้เพื่อนแกสองสามคนฟังก็ถูกกับทุกคน
อืม
เขาเฮงมากๆ ก็ยอมรับ เรารู้ทีหลัง ครับ แต่เรา ผม ผมถูกก็สอง เพราะว่าเลขมัน ผมคิดว่าเลขมัน มัน เลขมันดังๆ สองแปด เนาะ เลข เนาะ เลข เลข เอ่อ นี่เนาะ มันก็จะต้องเป็นเลขอัน มันก็จะเป็นขึ้นไม่ขึ้นลงแต้มก็คือแค่ ก็ผมก็ซื้อ
แต่ได้ยินข่าวว่าพี่ถูกเลยห้าสิบบาท
ก็ถูก ก็โอ้ย ถูกสอง นิดหน่อย สองเก้า คือกันไว้ เพราะว่าเลขมัน เทศดังๆมาเนี่ย ถ้ามันไม่ออกเลย มันก็จะต้องเลื่อนไปหลักหนึ่ง แต้มหนึ่งแค่นั้นเอง ก็กันไว้
อืม แล้วสำหรับงวดนี้ล่ะ
งวดนี้มัน มันก็ สำหรับเราคิดว่ามัน งวดหน้าต้องดูว่าเลขตัวไหนมันดัง
อ่า
ใช่ แล้วก็ต้องเอาใกล้เคียงของมัน
งวดนี้ดิ
ก็นี่แหละ งวดนี้แหละ
ไม่ไม่งวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ก่อนที่จะเนี่ย
งวดนี้แหละ อืม ครับ
พี่เป็นหนักตัวไหน
หนักตัวไหน ก็หนักเลข เอ่อ ตัวที่เขาอั้นมันก็เลยไม่ออก
ไปไปหนักตัวไหนเลขที่เขาอั้น
สองแปด
ก็เลขอั้นแกไม่ชอบอยู่แล้วแก
เป็นหนักสองแปด
ใช่
เลยซื้อสองเก้า
ไปไปไป
มันจ่าย มันจ่ายครึ่งเดียว
ไปเป็นหนักสองแปดอยู่แต่ว่าเลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
ใช่ กันไว้ สองเก้าเก้าสอง
ก็เลยซื้อกันไว้
ครับ ก็ยังได้อยู่ ก็ยังดีได้ ได้ทุนได้กำไรนิดหน่อย
แต่ว่าไอ้ไอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ไม่ได้ไปซื้อกับเขา
เพราะไม่รู้ตรงนี้เลย เขามาเล่าตอนหวยออกแล้ว
อืมถ้ารู้แสดงว่าได้
แต่เสียดาย ได้ เพราะว่าคนท้องมันจะเฮี้ยนอยู่แล้ว
อ่า
เรียกคนตายท้องกลมมันจะเฮี้ยน
แล้วรู้ไหมว่าไอ้ข่าวคนท้องเนี่ยมัน มาจากไหน
ไม่ ไม่รู้ แต่เขาว่าลง
ไม่รู้
เห็นเขาลงยูทูบกัน เรา เราไม่รู้เนาะ เพราะเราก็ไม่
อืม
ไอ้ เราก็แบบ คือส่วนมากเอาตามฝันตัวเองเนาะ
อ่า
ก็ มันก็ ก็ ก็ฝันใกล้เคียง แต่วันนั้นน่ะนะ มีคนมาซื้อไก่ผมน่ะ
อ่า
น้องคนนั้น ม มาจากกรุงเทพ เราก็ ปกติเขาอะจะมาไก่ สอง ตัว
อ่า
เราก็คิดอยู่ คิดอยู่บางคนที่ชอบหวย เราก็แปลนะว่าไก่ สอง ตัวเนี่ยมันก็ เก้าสอง พอมาถึงตอนบ่าย สอง เขาเอา เขาเอาไปตัวเดียว
อ่า
เขามาเอาไปตัวหนึ่ง เฮ้ย ก็ช่างมันเถอะบ่าย สอง เราซื้อไม่ทันหรอก แล้วอยู่ดี
อ่า
ๆ ก็ พี่ผมมีหมอนข้างมาฝาก ให้หมอนข้างมา สอง อัน
อ่า
เออ มาเอาไก่แล้วก็ให้หมอนข้าง สอง อัน เอ๊ะ มัน เก้าสอง บ่ เอาไก่ไปตัวเดียว ทีนี้ว่าจะเอา สอง ตัว ตัวเดียว เก้าหนึ่ง เก้าสอง ก็คิด โอ๊ย มันตรงกับเลขดังก็เลยเอาไว้นั่นแหละ ก็เลยเอาไว้แค่อันนี้แหละ
อืม
ห้าสิบ บาท ก็คิดว่า เออ เราซื้อแล้ว เออ ก็แล้ว ๆไป
แล้ววันนี้ขี่รถอะไรมา
คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ อันนี้ วันนี้กลัวคนเยอะ มอเตอร์ไซค์มา ไปหลักกิโลมา มาฝันเห็นหลักกิโลมาหา
อ๋อ อ่า
แกก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่แกก็คือมาเล่าให้ฟังว่า ไปวิ่งมาแล้วเขามาพูดให้ฟังว่า เอ่อ มีคนถูกรถเฉี่ยวเนาะ คนท้อง
อืม
อายุ สิบเก้า ปี แล้วก็ตายวันที่ สิบเก้า ฝาโลง สิบเก้า บ้านเลขที่ หนึ่งเก้า ตาย สิบเก้านาฬิกา มันตรงหมดเลย แล้วก็แกไป แกก็เล่าให้เพื่อนแก สองสาม คนฟังก็ถูกกันทุกคน
อืม
เขาเฮงมาก ๆ ก็ยอมรับ เรารู้ทีหลัง ครับ แต่เรา ผม ผมถูก เก้าสอง เพราะว่าเลขมัน ผมคิดว่าเลขมัน มัน เลขมันดัง ๆ สองแปด เนาะ เลข เนาะ เลข เลข เอ่อ นี่เนาะ มันก็จะต้องเป็นเลขอั้น มันก็จะเป็นขึ้นไม่ขึ้นลงแต้ม ก็คือแค่ ก็ผมก็ซื้อ
แต่ได้ยินข่าวว่าพี่ถูกเลยห้าสิบบาท
ก็ถูก ส ก็ โอ๊ย ถูก สอง มันนิดหน่อย สองเก้า ก็คือกันไว้ เพราะว่าเลขมัน ที่ดัง ดัง ๆ มาเนี่ย ถ้ามันไม่ออกเลย มันก็จะต้องเลื่อนไปหลักหนึ่ง แต้มหนึ่ง แค่นั้นเอง ก็กันไว้
อืม แล้วสำหรับงวดนี้ล่ะ
งวดนี้มัน มันก็ อืม สำหรับเราคิดว่ามัน งวดหน้าต้องดูว่าเลขตัวไหนมันดัง
อ่า
ใช่ เราก็ต้องเอาใกล้เคียงของมัน
งวดนี้ดิ
ก็นี่แหละ งวดนี้แหละ
ไม่ไม่งวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ก่อนที่จะเนี่ย
งวดนี้แหละ อืม ครับ
พี่เป็นหนักตัวไหน
หนักตัวไหน ก็หนักเลข เอ่อ ตัวที่เขาอั้นมันก็เลยไม่ออก
ไปไปหนักตัวไหนเลขที่เขาอั้น
สองแปด
ก็เลขอั้นแกไม่ชอบอยู่แล้ว
เป็นหนักสองแปด
แกเลยซื้อสอง
ใช่
ไป
เก้า
มันจ่าย มันจ่ายครึ่งเดียว
ไปไป ไปเป็นหนักสองแปดอยู่แต่ว่าเลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
ใช่ กันไว้ สองเก้าเก้าสอง
ก็เลยซื้อกันไว้
ครับ ก็ยังได้อยู่ ก็ยังดีได้ ได้ทุนได้กำไรนิดหน่อย
แต่ว่าไอ้ไอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ไม่ได้ไปซื้อกับเขา
เพราะไม่รู้ ก ตรงนี้เลย เขามาเล่าตอนหวยออกแล้ว
อืมถ้ารู้แสดงว่าได้
แต่เสียดาย ได้ เพราะว่าคนท้องมันจะเฮี้ยนอยู่แล้ว
อ่า
เลขคนตายท้องกลมมันจะเฮี้ยน
แล้วรู้ไหมว่าไอ้ข่าวคนท้องนี่มันมาจากไหน
ไม่ ไม่รู้ แต่เขาว่าลง
ไม่รู้
เห็นเขาลงยูทูบกัน เรา เราไม่รู้เนาะ เพราะเราก็
อืม
ไม่เออเราก็แบบคือส่วนมากเอาตามฝันตัวเองเนาะ
อ่า
ก็มันก็ก็ก็ฝันใกล้เคียงแต่วันนั้นน่ะนะ มีคนมาซื้อไก่ผมน่ะ
อ่า
น้องคนนั้นมาจากกรุงเทพ เราปกติเขาจะมาไก่สองตัว
อ่า
เราคิดอยู่คิดอยู่บางคนที่ชอบหวยแล้วก็แปลนะว่าไก่สองตัวเนี่ยมันก็เก้าสองพอมาถึงตอนบ่ายสองเขาเอาเขาเอาไปตัวเดียว
อ่า
เขามาไปตัวหนึ่งเอ้ยช่างมันเถอะบ่ายสองเราซื้อไม่ทันหรอกแล้วอยู่ดีก็พี่ผมมีหมอนข้างมาฝาก
อ่า
ให้หมอนข้างมาสองอัน
อ่า
เออมาเอาไก่แล้วก็ให้หมอนข้างสองอันเอ๊ะมันเก้าสองเอาไก่ไปตัวเดียวทีนี้ว่าเอาสองตัวตัวเดียว เก้าหนึ่งเก้าสองก็คิดโอ้ยมันตรงกับเลขดังก็เลยเอาไว้นั่นแหละ ก็เลยเอาไว้แค่อันนี้แหละห้าสิบบาทก็คิดว่าเออเราซื้อแล้วเออก็แล้วแล้วไป
อืม
แล้ววันนี้ขี่รถอะไรมา
คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับอันนี้ วันนี้กลัวคนเยอะมอเตอร์ไซค์มา เลข